สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับชุดแรกของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในล้อที่ร้านเรา turn มานะครับจากคุณลูกค้านะครับเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามารับล้อ Honda Civic กลับไปใส่รถแทนล้อแฟชั่นล้อเดิม นะครับผมบอกได้เลยว่าสุดท้ายแล้วนะครับคุณได้กลับมาใส่ล้อเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าล้อแฟชั่นเนี่ยมันจะดีต่อเมื่อมันเป็นล้อแท้แต่ถ้าล้อไม่แท้ล้อทั่วไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีงานออกมาเรื่อยๆนะครับลูกค้าจะเปลี่ยนตลอดจะใช้งานกันประมาณสักระยะหนึ่งก็จะถอดออกกันจะไม่ได้ค่อยแบบใส่ตลอดไป นะครับล้อตัวนี้นะครับผมก็ได้มานะครับในสภาพสวยๆราคาไม่แพงนะครับที่ฝาเขียนเลยนะครับอะตอมิก นะครับอะตอมิกนะตัวนี้เป็นล้อขอบ15 4รูร้อย นะครับ4รูร้อยคืออะไรก็คือลากเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ10เซน นะครับ100มิลนะครับเขาเลยเรียก4รูร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ15นะครับกว้าง 6.5 นิ้ว นะครับออฟเซ็ตไม่มีบอกนะครับตัวนี้เป็นล้องานเทียบนะครับรายละเอียดเลยมาไม่ครบ นะครับ นะครับก็ว่ากันตรงไปตรงมาเลยน้ำหนักเป็นไง น้ำหนักก็ไม่ถึงกับหนักนะครับแล้วก็ไม่เบาก็ถือว่าปกติ นะครับผมเคยยกนะครับล้อขอบ15ผลิตแบบปกติเลยนะไม่ได้ผลิตแบบน้ำหนักเบาหรือผลิตแบบเทคโนโลยีดีอะไรนะครับเบาหวิวเลยนะผมบอกเลยมันบางนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับดูจากสภาพล้อโดยรวมนะครับ4วงผมขายให้นะครับส่งต่อให้ในราคาหลักพัน ลูกค้าท่านใดนะครับอยากหาล้อหน้ากว้างกว่าล้อเดิมที่คุณใส่อยู่นะครับซึ่งล้อเดิมมันตอบโจทย์ให้ไม่ได้เช่น Vios อย่างเงี้ยนะครับ ยางเดิมเขานะครับ Vios Yaris คือ185สำหรับขอบ15ถ้าคุณอยากได้ยางหน้ากว้างขึ้นคุณต้องใส่195แต่ล้อมันยังแคบอยู่เลยมันกว้างแต่ยางแบบนี้มันจะไม่สมมาตรกัน คุณก็ต้องหาล้อที่มันกว้างขึ้น นะครับเช่นล้อกว้าง7นิ้ว 6.5 นิ้วแบบนี้ไปใส่กับยาง195ถึงจะพอดีเป็นต้นนะครับล้อแฟชั่นตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเจนเทเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ